องเขาเนี่ย
ขึ้นได้เลยเนี่ยตัวเล็ก
ดูดิไม่กลัวเลยดูดิเล็ก
โอ้โห
ไอ้เล็กแนวตั้งแนวตั้งแนวนอนแนวนอน ไหลลงมาเลย แม่รอรับนะ ไหนแม่ดู ไม่มีกลัว อันนี้
ปีนขึ้นเองด้วยนะ
พี่เขาบ้าง ไม่กลัวเลยอ่ะแม่
นี่แหละ โอ้นักเลงคนนี้ นักเลงคนนี้เอาจริงนักเลงปล่อยปล่อยเร็วปล่อยปล่อยปล่อย
แม่ดูนะ
โอ้
โอม
โอ้
มันติดตรงโต๊ะอะพี่โอมันนั้นมันเล่นไม่ได้อ่ะ
โอ้โหทำไงนะลูกค่อยๆค่อยๆลูกค่อยๆ โอ้โห
แล้วปล่อยเลยด้วยนะแม่ดูนะ
โอ้ย
เจ็บปะน่ะ
เดี๋ยวหลังหัก
ก็เขาจะเล่นจะให้ทำยังไงล่ะ
ตายแล้ว
ดูไปอีกละไปอีกละ
นี่เอให้คนอื่นเขาเล่นบ้างเถอะ
ฮะก็มีรถก็ตามมาได้สิ
เอมมันไม่ช่วยจับนะคะ
โต๊ะไหนอะตั้งโต๊ะไหนเอาโต๊ะไหนอะ
นี่ไงนี่เหลือโต๊ะเดียวโต๊ะอื่นเขาจองหมดแล้ว
รอ
แม่หลบแม่หลบค่ะ
เอาไม่ปล่อยมือลงมาเลยล่ะ
งานจับรับไม่ทัน
ขามันยันไม่ถึงมันขาสั้นเอาขึ้นอีกแล้วเฮ้ย
เอามาช้ากว่านี้หน่อย
หนูก็เหนื่อย
อัดนานแค่ไหนเนี่ย
อัดอยู่ เนี่ย1 นาทีกว่า เอาไปให้บ้านนู้นดูดิว่าดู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 บอกตาดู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 
คนเดียวเลยเนี่ย พอแล้วพอแล้วพอแล้วเก่ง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 พอแล้วพอแล้ว
เก่งไหมคะเก่งไหมใครเก่งใครเก่ง